สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and Will
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ วันนี้จะเป็นสัปดาห์พิเศษนะครับ ประจำปี ซึ่งปีที่แล้วเรียกว่าแม่นมากนะเป็นนักทำนาย เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับงานประกาศรางวัลของออสการ์ ซึ่งปีนี้ก็เป็นตัวงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบหก นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ มีนา สองพันยี่สิบสี่
อ่า ปีนี้มันมีกระแสที่เขาเรียกว่าต่อเนื่องยาวนาน
อืม
ถ้าถ้าหมวกจำได้มันมีหนังอยู่สองเรื่องที่เน้นแบบเหมือนคนขาวนำนิดนึงก็คือ Oppenheimer ถูกไหม
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Barbie
อืม
จนเกิดกระแสที่เขาเรียกว่าอ่า Barbenheimer
มันเป็นช่วงที่หนังทั้งสองเรื่องอ่ะเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็เป็นช่วงที่กระแสบาร์บี้ก็ดันขึ้นมาแรงพร้อมๆกับ Oppenheimer ด้วยความที่ Oppenheimer เนี่ยกระแสขึ้นมาดีอ่ะเพราะของตัวผู้กำกับอยู่แล้วก็คือคริสโตเฟอร์โนแลน
อ่าฮะ
อืม
คือเรื่องเรื่องสองเรื่องนี้แปลกเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆว่าอัตชีวประวัติเหมือนกันเพราะว่าบาร์บี้เองก็มีส่วนพูดถึงอ่า ป้ารูธแฮดเลอร์ถูกไหมคนคนสร้างบาร์บี้เพราะว่าก็มีแกโผล่มาด้วยตอนท้ายเรื่อง
อืม อืม
แล้วก็ตัว Oppenheimer ก็เป็นอัตชีวประวัติแต่มันเป็นความต่างสุดขั้วของแนวหนังเนอะไหม
อืม
หนังเรื่องนึงแบบ comedy สีจัดจ้านอะไรเงี้ยส่วนอีกเรื่องนึงก็คือแมนแมนใช้ชายเลยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีสองเรื่องเรื่องนี้ขนาดที่ว่าเป็นกระแสจนทอมครูซอ่ะในช่วงนั้นที่ตัวเองก็มี Mission Impossible อยู่กำลังฉายในโรงอ่ะยังโชว์ตั๋วแบบประมาณว่าผมมาดูแล้วทั้งสองเรื่องนี้นะครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นออสการ์เนี่ยเป็นเรื่องแปลกนะเพราะพี่คิดว่าเป็นแค่กระแสเว้ยสำหรับบาร์บี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดออสการ์เนี่ยมี Oppenheimer ก็ไม่แปลกแต่ปีนี้มันพิสูจน์แล้วว่าคุณภาพของบาร์บี้เนี่ยถูกแบบ
อืม ยก
สามารถยืนท่ามกลางเวทีออสการ์ได้อย่างเขาเรียกว่าสง่าผ่าเผยอ่ะเคียงคู่กับ
อืม
Oppenheimer และก็เป็นที่ลำบากใจไงที่พูดว่ามันจะเป็น white ออสการ์อีกหรือไม่
อ่า
อ่า
ก็สามารถเลือกได้ หรือว่าอย่างหนังที่ว่าพูดถึงอ่าเชื้อชาติชนชาติอย่างอ่า Killer of the Flower Moon ใช่ไหม
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีตัว Leonardo นำในแบบบทคนขาวอะแต่มันก็จะมีถึงความแบบพูดถึงเรื่องของอ่า native ของอเมริกันก็คือชนพื้นเมืองนะครับอ่าก็มีพูดถึงตรงนี้อยู่ก็เรียกได้ไหมว่าเป็นความเรื่องของคนขาวหรือว่าเป็นลูกผสม
คือจริงๆอ่ะสปอตไลท์มันไปส่องที่สองเรื่องนี้ไงแต่ถ้าถ้าพูดถึงในเขาเรียกว่าทำให้เวทีมันดูแบบว่าอ่ะโอเคมันมีผสมเข้ามามันก็มีนะอย่างอย่าง American Fiction เนี่ยนี่ก็คือหนังของผิวสีเลยอย่าง ผิวเหลืองของเราอ่ะโอเค ปีก่อนที่มิเชลโย Everything Everywhere All at Once อย่างเงี้ยก็ปีนี้ก็มีอีกเรื่องที่แบบม้ามืดเหมือนกันก็คืออ่าเรื่อง Past Life หนังฮอลลีวูดที่แกนหลักเป็นคนสัญชาติเกาหลี ก็ไหนๆจะพูดกันขนาดนี้แล้วก็พี่ว่าเราอาจจะโฟกัสที่รางวัลใหญ่สุดก็คือ Best Picture ก่อน
อ่ะ อ่ะ
ก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วกัน
ครับ พอเมื่อกี้ที่ไล่เรียงมาก็คือเข้าชิงภาพยนตร์อ่ายอดเยี่ยมหรือว่า Best Picture ทั้งหมด แต่ว่าลองดูดีๆว่าในออสการ์ปีเนี้ยมันมีการเกาะกลุ่มหรือจับกลุ่มนิดนึงก็คือหนัง mass อเมริกันจ๋าอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่ามันก็จะมีแบบหนังประเภทหนังอินดี้ หนัง independent หนังรางวัลที่ประกวดจากเทศกาลอื่นๆของตัว major ในยุโรปอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เข้ามาสอดแทรกมาอยู่ในชิงในออสการ์ด้วย อย่าง Anatomy of a Fall หรือว่าอย่างที่กระแสคือฮาอย่างพุ่มกับอย่างยอกอสก็คือทำเรื่อง
อือฮึ
Poor Things ซึ่งได้เอมมาสโตนอ่ามา produce ด้วยอันเนี้ย
อือฮึ Poor Things ยี่สิบบวก <laughs> สำหรับพี่นะถือว่าอ่ะเขาก็พยายามจะมีหลากหลายนะ
ใช่ ครับ
อย่างที่หมวกพูดแล้วก็ที่พี่บอกว่ามันมีหนังแบบคนสัญชาติเอเชียอย่าง Past Life อย่างเงี้ยแล้วก็อินดี้ที่แทรกเข้ามาอีกเรื่องที่หน้าหนังดูแปลกๆ แล้วก็คิดว่าเฮ้ย เข้ามาได้ด้วยหรือก็คืออ่า Holdover The Holdover อ่าแล้วก็ยังมีหนังที่แนวฉายโรงเล็กที่บ้านเราก็ฉายกันอยู่ตอนนี้ที่เรียกว่าวิมานนาซีอ่ะพี่ชอบชื่อไทยมาก
อืม อืม
ชื่ออังกฤษก็คืออ่า The Zone of Interest
อืม
อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือออสการ์ส่วนใหญ่จะชอบชื่นชอบหนังแบบ อ่า musical คือหนังที่มีดนตรีเข้ามาอยู่ในนั้น แล้วก็อัตชีวประวัติก็นิยมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเอาอัตชีวประวัติแล้วก็ผสมกับ musical อ่ะ พี่ถือว่าเป็นของโปรดปรานนะของออสการ์ปีนี้อ่าหนังออกชื่อยากนะ
อืม
เพราะมันเป็น ต้นต้นต้นภาษามาจากอิตาลีก็คืออ่า My Maestro ที่เล่นโดยแบรดลีย์คูเปอร์ก็เป็นหนังเกี่ยวกับพวกวาทกรนะ
อืม
มันเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาของ
อืม
ชีวิตของเขาแล้วก็คนรักของเขา
อืม ก็อย่าง อย่างของอันเนี้ยนอกจากแบรดลีย์คูเปอร์ที่เป็นแสดงนำเองแล้วเหมือนว่าจะมาเป็นผู้กำกับเองด้วยแบรดลีย์คูเปอร์ก็อ่า มากำกับเต็มตัวอีกหนึ่งเรื่องสำหรับอันนี้สำหรับแบบ
อืม
นักแสดงที่เรียกว่าเข้ามายืนสองบทบาทแล้วกันแสดงนำแล้วก็ อ่ากำกับแล้วก็ได้สตีเวนสปิลเบิร์กมาดูในเรื่องของการ
อือฮึ
produce สำหรับเรื่องนี้
ถือว่าเก่งนะเพราะว่า ได้เข้าชิงออสการ์เนี่ย
อ่ะ
แล้วในเรื่องแรกๆด้วยที่กำกับอ่ะพี่ว่าก็อาจจะเป็นการเปิดทางให้กับอ่าแบรดลีย์คูเปอร์
อ่าก็เดินตามรอยเหมือนเมลกิฟสันหรือว่าเดินตามรอยเบนเอฟเฟกส์อ่าที่เคยแบบชิงอาโก้นี่ก็คือนักแสดงผันตัวมาเป็นผู้กำกับแล้วก็มียังมีอีกหลายๆคนแต่ต้องถามก่อนอย่าง
อ่า
Best Picture นี่ สำหรับพี่น็อตคิดว่าเรื่องไหนจะได้ไปสำหรับปีนี้
คือปีเนี้ยคิดหนักเพราะว่าหนังเนี่ยเอ่อกระแสปีที่แล้วอ่ะเออมัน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 เป็นแบบอ่ะพี่พูดตรงๆเลยว่ายังไงออสการ์เองอ่ะเขาก็ก็คงเป็นการพูดรวมๆอาจจะมีเรื่องของการมีโผใต้ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับพี่ปีนี้นะพี่ฟันธงเลย Oppenheimer
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนเปิดช่องให้ว่าเออนานๆทีก็ถึงเวลาของไวออสการ์แบบแทรกๆเข้ามาหน่อย
อืม
เพราะอีกอย่างคือถ้าเปรียบเทียบเกี่ยวกับความอลังหรือคุณภาพหรืออะไรก็ตามของหนังทั้งหมดเนี่ย
อืม
พี่ว่า Oppenheimer ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดให้พี่แอบเชียร์นิดนึงเนี่ยพี่ชอบเรื่อง Past Life อะรักสามเศร้าเหงาฟินจิกหมอน
อ่าก็สำหรับสำหรับเราคิดว่าอ่าก็น่าจะเป็น Oppenheimer แหละเพราะว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วสำหรับคริสโตเฟอร์โนแลนถึงขนาดมีคนทำบทความขึ้นมาว่าทำไมโนแลนทำหนังดีแต่ไม่เคยได้รางวัล
อือฮึ อือฮึ อ่า
หรือแม้แต่เข้าชิงเองคือน้อยมากอ่ะซึ่งก็อันเนี้ยมันน่าจะถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกจังหวะด้วยในหลายๆอย่างสำหรับการขึ้นมาในการทำชิ้นนี้ก็อาจจะน่าจะถึงเวลาของตัวคริสโตเฟอร์โนแลนแล้วแหละแต่ว่าสำหรับอย่างมาร์ตินสเกอร์เซซีคือเขาผ่านมาเยอะแล้วไงเหมือนเป็นปรมาจารย์ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นหิ้งไปก็คงได้ชิงแต่ก็คิดว่าแบบคือถ้ามันเป็นช่วงที่มีกระแสอะที่เหมือนแบบชนพื้นเมืองหรืออะไรเนี้ยอันเนี้ยอาจจะได้นะแต่ว่าสำหรับปีเนี้ยดูไม่ได้แรงเท่าไหร่แล้วก็คือสำหรับเราสองเรื่องเรายังชอบ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
Killer of the Flower Moon แทบจะมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่การแจกรางวัลอาจจะเอียงไปทาง Oppenheimer สำหรับเรื่องอื่นๆก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนตัวประกอบแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีพลิกโผหรือเปล่าว่าอย่างพวกประเภทหนังอินดี้ที่อย่าง Anatomy of a Fall เข้ามาจะมีโอกาสสอดแทรกไหมแต่ว่าอย่างหรือว่า Poor Things ของยอกอสแต่เราว่ามันก็น่าจะยาก
ส่วนใหญ่หนังอินดี้เนี่ยถ้าถ้าได้จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบประเภทว่า screenplay แล้วก็เป็นแบบอ่าตัดต่อยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่เขาจะจะนั่นนะเหมือนถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือ
อืม
Little Miss Sunshine อย่างเงี้ย
อืม
หนังหนังมันจะไปไปชิงตรงนั้นมากกว่า
อืม
แล้วก็ส่วน Poor Things อ่ะพี่นะพี่ก็คิดว่าลุ้นลุ้นเอมมาสโตนให้ได้รางวัลออสการ์ของดารานำหญิงยอดเยี่ยมมันห่างหายเรื่องของนักแสดงขาวแล้วกันที่เป็นนางเอกเก่งๆอ่ะที่ที่จัดกันด้วยฝีมือเลยนะไม่ได้ว่าจัดกันด้วยว่าองค์ประกอบทางการเมืองหรืออะไรพี่พี่อยากให้แบบเพราะว่าพี่เชียร์เอมมาสโตนมานานมากแล้ว
อืม อืม อืม
ควรจะเฉิดฉายได้นานกว่านี้อะไรเงี้ย
โอเคงั้นเรามาพูดเกี่ยวกับดารานำหญิงต่อเลยกันดีกว่า ก็ Poor Things Emma Stone อันนี้คือจากกระแสที่ฟังฟังมาเนี่ยก็คือกระแสดีคือแบบดูมีความโดดเด่นกับบทเยอะสูงมาก
อือฮึ
แต่ทีเนี้ยเรามีความไม่แน่ใจคือคนไหนก็ตามที่ชนะรางวัลออสการ์มาแล้วตัวหนึ่งอ่ะจะได้ตัวที่สองซ้ำมาแม่งยาก
อือฮึ อืม
คือเราจะมามาในช่วง period อ่าตอนนั้นได้ลาลาแลนด์ไปโอเคก็หลายปีแล้วแหละเนาะก็อาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่จะได้ซ้ำแต่ว่าคนที่ได้ซ้ำนำหญิงจริงๆเนี่ยอ่าจะมีชื่ออะไรนะคุณป้า
นิโคลคิดแมน
ใช่ไม่ใช่
ไอ
คนที่ได้รางวัลเยอะที่เยอะๆบ่อยๆที่จะนึกภาพหน้าออกอะในงานประกวดรางวัลเทวีอ่าเวทีออสการ์คือเมอริลสตรีป
อ่า
คือ ได้
Devil Wears Prada
อ่าได้มาสามตัวแล้ว
อ่า
แล้วก็ชิงอีกนับไม่ถ้วน <laughs> ซึ่งตอนหลังคนก็แบบคิดว่าน่าจะบางทีคือถามว่าแสดงดีไหมแสดงดีมากบางทียังรู้สึกว่าแบบปีนั้นน่าจะได้อะแต่แบบ
อ่าฮะ
คนอาจจะเกรงใจอะคือถ้าป้าได้อีกทีหนึ่งก็สี่ตัวก็คือแบบเขาก็ได้จากตัวแรกก็คือเหมือนอย่างเรื่อง
อ่า
Sophia Choice แล้วก็ Iron Lady แล้วก็
อ่าฮะ
Kramer versus Kramer
เรื่องเก่าเลยนะ
ก็ เออแต่ก็
<laughs> วันนี้ระดารุ่นรุ่นรุ่นแบบยายแล้วล่ะ
อ่าก็ อ่าใช่ก็เอมมาสโตนก็ถือว่าเป็นการท้าทายอีกทีหนึ่งถ้า
อือฮะ
เขาได้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเข้าเริ่มขึ้นหิ้งไปเหมือนได้ตัวที่สองคนได้ออสการ์ตัวที่สองคือมีไม่เยอะอย่างนำชายก็จะเป็นอย่างเควินสเปซี่หรือว่าทอมแฮงค์แล้วก็มีอย่างแดเนียลเดลูวิส
อือฮึ อ่า
หรือว่าอย่างนำหญิงก็จูดี้ฟอสเตอร์ก็ได้สองครั้งเหมือนกัน
อ่า ถ้าถามเรื่องของกระกระแสปีเนี้ยส่วนใหญ่เป็นผิวขาวหมดเลย
เออ
จะมีที่โผล่มาก็นางเอกของเอ่อ Killer of the Flower Moon ใช่
Killer of Flower Moon ไหม อ่า
นั่นแหละถ้าถ้าจะพี่ก็เลยชิงว่าไม่เอมม่าก็ก็คนเนี้ย
แต่ว่าอย่างเขาเล่นใน Killer of the Flower Moon เล่นดีไหมเล่นดีแต่ว่ามันไม่ได้เด่นแบบเด่นไงก็หวังว่าเชียร์เอมมาสโตนแล้วกันไหนๆก็ทั้ง produce เองแล้วก็อ่าเรียกว่าเรียกว่าทุ่มเทในการแสดงครั้งนี้เรียกว่าเยอะมากกับการแสดงรอบนี้นะครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่พี่ก็ลุ้นยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าลุ้นลุ้นบอลอะไรเงี้ยพี่พี่ลุ้นดารานำชายว่ะคิลเลียนเมอร์ฟี่สำหรับพี่เนี่ยนะคือพี่เห็นเขาเหมือนจะมาทรงเป็นพระเอกอะตั้งแต่อ่า
อืม อืม อ่า
twenty-eight Days นะหนังซอมบี้ที่แบบในตำนานนะนะ
อืม
แล้วก็แต่อยู่ดีๆจากนั้นน่ะเขาก็กลายเป็นแบบพระรองอะไรเงี้ยแต่ถ้า
เออเขาชอบไปอยู่เป็นพระรอง
เออแต่เราเห็นเขาบ่อยๆมากในหนังของโนแลนถูกไหมเล่นเล่นแบทแมนก็เป็นไอตัวเอาไอถุงดำคลุมหัว
ใช่ Paperback อะไรอย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละแต่เขาเล่นเป็นตัวรองเพิ่งมา peak ตอนที่เขาเล่นเรื่อง Peaky Blinders ถูกไหมเพราะส่งส่งให้เขาเป็นดาราที่แบบโหคนจับตามากเลย
อ่า อืม
แล้วสุดท้ายก็โนแลนเองนี่แหละที่ดึงเขามาเล่นเป็นโอเพนไฮเมอร์อาจจะด้วยโครงหน้าที่แบบคล้ายกันแบบทอมฮาร์ดี้เล่นไม่แทนไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม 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 <laughs>
<laughs> พี่ก็เลยลุ้นลุ้นเขามากเลยว่าอยากให้เขาได้ออสการ์จริง
ก็ ก็เรียกว่าอดทนแล้วก็ถึงเวลาของเขา
ๆคือมันมันจะเปรียบเทียบเหมือนวาคินฟินิกอ่ะ
อ่า
อ่าเราจะเห็นว่าเขาก็มักจะแบบเป็นบทรองบทผู้ร้ายบ้างเนี่ยมันเป็น แนวโน้มคล้ายๆกันอ่ะ
อืมครับ
เออพี่ก็เลยลุ้นเขานะ
เออแต่ก็แปลกนะว่ารอบนี้อย่างอ่านโปเลียนนี่แบบหายไม่ไม่หลุดเข้ามาอยู่ในนี้
ก็ด้วย
เข้ามาชิงตัวสองตัวเออ
ด้วยด้วยความที่ตัวหนังเองก็ไม่ได้เปรี้ยงนะ
เออใช่
คือคือออสการ์ปีนี้มันก็ดูอะไรหลายอย่างด้วยแหละ
อืมแต่เราแค่รู้สึกว่าผิดโผผิดโผประมาณหนึ่งจากที่คิดว่าตัวนี้น่าจะมาแต่ก็หลุดวงโคจรไปเยอะก็สำหรับตัวดารานำชายเราก็คิดว่าอย่างคีเลียนก็น่าน่าจะขึ้นมาแต่ว่าแบรดลีย์คูเปอร์ก็ กำกับ แล้วก็ยังมาชิงสาขานักแสดงนำด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้ชิง สาขากำกับนะ
อ่า
อ่าเขาก็ได้ชิงของเขาที่เขาโอกาสที่เขาจะได้อะก็จะมี Best Picture กับ Best Actor เนี่ยแหละสำหรับ
เออกำกับมีใครเด่นที่เชียร์พิเศษ
อ่า คนที่ เด่นๆ ก็เหมือนเดิมโนแลนก็เข้าชิงตามสูตรนะ
โนแลนนี่ได้ได้บ้างยังผู้กำกับ
ยังไม่เคยได้ไง เออตั้งแต่ทำมาแต่ว่าด้วยสไตล์หรือโทนหนังมันไม่ใช่แบบ
อืม
หนังรางวัลของออสการ์เท่าไหร่อ่ะก่อนก่อนหน้าที่ทำทำมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คนก็เริ่มมาจับตาว่าแบบอินอ่า หลัง Inception สิก็คือเรื่อง Interstellar
อ่าฮะ
ใช่ไหมแต่ด้วยความแบบ เราไม่รู้ทำไมว่า ไม่ถูกจริตฮอลลีวูดหรือว่าไงกับหนังไซไฟซึ่งเราไม่ค่อยเห็นว่า จะได้สักเท่าไหร่ พวกหนังหนังไซไฟพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาอะไร
อืม
งานเสียงงานตัดพวกงานเชิงเทคนิคอะแต่ว่าพอมา top ห้าหรือ Best ไฟว์ เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ขึ้นเข้ามาเท่าไหร่ อย่างโนแลนที่เข้ามาได้ชิงเยอะๆถือว่าได้เยอะที่สุดในการชิงออสการ์ปีนี้คือสิบสามตัวนะ
อ่าเยอะนะ ส่วนเรื่องที่ถ้ามันจะตลกจริงๆนะ ก็คือ Ryan Gosling อ่ะคือถ้าก็อยู่ดีๆเขาได้แบบ Best Supporting Role ไปเนี่ย พี่ว่าแม่งฮาเพราะว่าเพราะว่าเรื่องบาร์บี้อ่ะคือแบบนึกออกไหมหนังหนังตลกอ่ะนึกออกไหมแล้วก็บทมันก็ร้องเล่นเต้นเหมือน La La Land เวอร์ชันแบบ comedy อะไรเงี้ยไปไปมาๆส่งผลให้ได้ชิงแบบ Supporting Role เฉยเลยอ่ะ คือถ้าได้มานี่พี่ว่าก็คงงงเขาเหมือนกัน
แล้วได้เอมม่าก็ได้นำหญิงไปอะไรอย่างนี้
เออ
<laughs> แต่ก็กลับมาที่ Best Director ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นที่จับตามองก็คือคริสโตเฟอร์โนแลนกองเชียร์น่าจะเยอะ แล้วก็แต่ว่าถ้าพลิกโผก็อาจจะเป็นยอกอสหรือเปล่า
อื
ที่จะได้ในจากเรื่อง
ม
Poor Things
ส่วนอันที่พี่ดูแล้วก็หนักใจแทนคณะกรรมการก็คืออ่าพวกแอนิเมชันออสการ์ของปีเนี้ย
อืม อืม
เพราะว่ามันพี่ว่ามันดูแปลกๆ อย่างโอเคแหละ The Boy and the Heron น่ะก็คือเข้าไปนะ หลายคนคงเข้าไปดูกันแล้วก็มีคนเปรียบเหมือนอะไรนะ ไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย พี่รู้สึกว่าเออเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ feel เหมือน Spirit Away ไง
อืม
ตอนที่ได้ชิงออสการ์ไอ้ที่ได้ออสการ์ครั้งรอบก่อนๆนะนะ ส่วน Spider-Man Into Spider-Verse ภาคสองเนี่ยมันก็ส่วนตัวพี่มองว่ามันเหมือนไม่ได้ดีเท่าภาคแรกเท่าไหร่ คือเขาโฟกัสไปที่เอ่อ
อืม
multiverse เยอะไปหน่อย เหมือนเอาใจแฟน
อืม
fanboy ของ Spider-Man ที่แบบโอ้โห คุณได้เห็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะมาจากอ่า issue นี้ของของ comic book อะไรอย่างเงี้ย คือพี่ว่ามันเยอะไปอ่ะ เพราะฉะนั้นในตัวตัวเนื้อเรื่องหลักพี่ว่าเลยดูมันจัดเยอะไปหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสองตัวเนี้ยมันมันไม่ได้แบบหวือหวาอะไรอ่ะ หนังอย่าง Elemental หรือ Nimona ของ Netflix อ่ะก็ก็ขึ้นมาเทียบเทียบชั้นอ่ะ
อืม
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่แน่ว่ะ ปีนี้อาจจะพลิกโผมาที่หนังเอ่อสองมิติอะหนัง robot ทู ดี ที่แบบโคตรน่ารักเลยก็คือเรื่อง Robot Dream
อ่า
พี่ถ้าเป็นพี่เป็นกรรมการอาจจะแบบเอาวะ Robot Dream อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าถ้าใครได้ดูเอ่ออย่างน้อยได้ดูตัวอย่างก็จะพอจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเนื้อเนื้อหาดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฉีกไปเลยดีกว่า อืมก็อยู่ที่ว่าจะเล่นเนื้อหาหรือว่าจะดูที่เรื่องราวคือคือตัวเนี้ยต้องบอกว่า The Boy and the Heron เข้ามาเนี่ยมันด้วยความเป็นชื่อชั้นไงอย่างฮายาโอะมิยาสกิอย่างเงี้ยก็คือแบบอีกคนหนึ่งที่ขึ้นหิ้งไปแล้วเงี้ยแต่โอกาสที่จะได้อีกนี่ก็
อือฮึ
ก็ไม่แน่ใจ ว่ากรรมการจะมองว่ายังไงก็คือตัวเนื้อหนังอ่ะโอเค มีเรื่องราวมี motif เข้าไปอยู่ใช่ไหมตัว message แล้วก็มันมาจากการ adapt ของหนังสือ ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยพวกวรรณกรรมอย่างเงี้ยอันเนี้ยทางกรรมการนะเราว่าเป็นสายที่แบบโอเคชอบแต่ว่าถ้าได้เข้าไปดูอ่ะหลายๆมุกหรือเทคนิคที่เอามามันก็มีความแบบ
อือฮึ
จิบิจิบิอ่ะ
อือฮึ
ซึ่งมันแต่แต่ในเชิงอันเนี้ยมันไม่ได้มีความใหม่สดใหม่ในเรื่องของ สไตล์ไง เออซึ่งซึ่งสไตล์มันก็จะมาแบบตั้งแต่
อือฮึ
Spirit Away How Moving Castle ซึ่งตอนนั้น Spirit Away มามันพีคมากแล้วมันก็มีความ สดใหม่ในเรื่องของการเล่าเรื่องถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะแบบคล้ายๆ Alice in Wonderland นะแต่เราหมายถึงการการเล่าหรือการหยิบเอามาใช้ในเชิงแบบ
อือฮึ
เป็นเหมือน เอเชียตะวันออกอะ
อ่าเป็นแบบญี่ปุ่นเอาว่าทำญี่ปุ่นมาสวมเข้ากับ
เออ
Alice in Wonderland
ใช่ ใช่แต่อันเนี้ยมันก็เอ่อก็เลยคิดว่าแบบอาจจะไม่ได้หรือเปล่าก็ก็ลองดูว่า Robot Dream ก็ดูมีความน่าสนใจแต่ว่าถ้าให้เชียร์ก็น่าจะเป็น The Boy ไหม เออ
<laughs>
อันนี้มันหมายถึงว่าแบบถ้าแบบ
อ
เก่งอ่ะเก่งเก่งข้อสอบอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ยังจะมา
ืม
The Boy ไหมหรือว่าจะให้โอกาสคนรุ่นใหม่อันนี้ไงมันก็ยังอยู่ว่าเออเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไปทางไหนไง เพราะว่าอย่างเรื่องอื่นๆมันก็ไม่ได้อย่างที่บอกอะ บางทีแบบ พอเรื่องไม่ดีเรื่องอื่น drop ๆมันก็จะเด่นไปเลยเรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยอย่างผู้เข้าชิงอย่างเงี้ยใช่ปกติมันก็ต้องมีเรื่องที่แบบตัวเต็งตัวเก่งของดิสนีย์เข้ามาใช่ไหมอย่างปีนี้
อืมอืมเข้าใจ
Elemental อย่างเงี้ยก็มันเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมันก็ไม่ได้เท่ากับอันอื่น
คือหนังพวกเนี้ยเราอะถ้าเดาได้คือกระแสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่คณะกรรมการตัดสินแต่กระแสมันก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยหนังนี้แบบบอกกันปากต่อปากอะไรเงี้ย
อืม
นึกออกไหมอย่างอย่างคนดู Toy Story จบแล้วก็แบบโอ้โหเรื่องนี้ดีคนดู Nemo แบบจบแล้วก็เฮ้ยคนดู Up จบแล้วก็แบบเนี่ยนึกออกไหมเพราะว่าเก่าๆมันมันดีมากจริงๆนะพี่ก็พอดูเนื้อหาของอา
อืม
Robot Dream มันยังได้ feel นั้นอยู่อ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเปรียบกับความดูและอิ่มในเวอร์ชันของออสการ์เนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะพลิกโผม้ามืดแบบ Robot Dream ก็ได้อ่า
อืมโอเคก็น่าจะประมาณนี้แต่ปีหน้านี่อ่าปีนี้เรื่องดูนเข้าเหมือนเหมือนที่เราเพิ่งคุยกันไปทีนี้ว่าคิดว่าปีหน้าออสการ์เนี่ยงานภาพอาจจะมีของเรื่องดูนบ้าง
ประมาณนี้ อ่า
อ่าสำหรับตัวสถานที่ท่องเที่ยวของออสการ์นี้เราเคยพูดกันไปในปีที่แล้วเนอะ
อ่า
ก็ถ้าใครสนใจก็ลองกลับไปค้นค้นหาดูกันได้นะครับ
ไม่ไม่ไม่แปะลิงก์ให้เขาหน่อยเหรอ
อ่า <laughs> ไม่แปะครับไม่เหมือนไม่เหมือนเจ้าอื่นที่จะมาแปะลิงก์
<laughs> โอเค
เพราะก็ไม่แน่ใจว่าจะกดตามหาหรือเปล่า
แค่ค้นรายการหนังพาเที่ยวก็ยากแล้วนะ
<laughs> กว่าจะขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็ก็กด subscribe แล้วกันอ่าแล้วก็เข้าไปดูที่ playlist เราได้ถ้าสนใจดูเรื่องอื่นๆนะก็ทิ้งติ่งนิดไว้นิดหน่อยแล้วกันก็สำหรับเวทีประกวดออสการ์ก็จะเป็น
อ่า
Kodak Theater นะครับอยู่ที่ แอล เอ หรือว่ารัฐแคลิฟอร์เนียนะครับใครสนใจก็ไปเที่ยวแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร Hollywood Walk อะไรแถวนั้นได้อย่างนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ